เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะได้แบบนี้มานะคะ แล้วเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ จากคนป่วยเริ่มจากอาการดีขึ้นแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วเรามาเจอกันใหม่ สงสัยอะไร เพื่อนใหม่นะคะ หรือว่าเพื่อนเก่า ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เราจะเอาคลิปที่ป่วยนั้นมาแปะให้ดูเนาะ หลายวันแล้วไม่ได้มาแต่งหน้าให้ทุกคนเห็นนะ จากอ่าวไทยชาแนล คอมมอนบังกะโลเกาะพะงันค่ะ สมูทอีนะคะ ใช้สมูทอี ตัวนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะ สมูทอี ถูกต้องแล้วนะคะ สมูทอีเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทักทายอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาตัวนี้มาให้ดูนะคะ สมูทอีนะคะ ราคาก็ไม่แพงหรอก สำหรับผิวหน้าหรือผิวกายก็ได้นะคะ ที่มีการ เกิดอาการแพ้นะคะ ผ่าน การ ทดสอบของ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังมาแล้วนะ ขายดีมากเลยนะคะ บังเอิญค่ะ หน้าใช้ไม่ได้เลยนะคะ แพ้มากๆเลยนะคะ ดูสิคะ ออกจากโรงพยาบาลมานะคะเนี่ย จากที่ บวมแล้วก็ แพ้อาหาร หลังจากแพ้อาหารกินยาแก้แพ้กับยาแก้ปวดเข้าไป แทนที่จะดีขึ้นนะคะ แพ้ต่อไปอีกนะคะ ตาปิดทั้งสองข้างหน้านี่ใหญ่เท่ากระด้งเลยค่ะ แล้วก็เลยต้อง ได้ครีมของหมอที่สำหรับแก้คันแก้แพ้นะมาด้วยนะคะ ลงให้ไปดูแล้วหนึ่งคลิปนะคะ ไปดูคลิปนั้นนะ ถ้าเพื่อนท่านใดไม่รู้ว่าอันไหนให้คอมเมนต์มานะคะ แล้วจะเอา คลิปแปะลิงก์ต่อไปให้เนาะ แต่ที่หลังจากพอเราใช้ยาแก้แพ้ กับยาแก้คันเฉพาะตามจุดๆๆนี่นะคะ มันต้องเป็นยาที่มันมีสเตียรอยด์เนาะ เขาห้ามเราทาเดี๋ยวมันจะลามใช่ไหม เราก็จิ้ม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 เสร็จแล้ว ไอ้ตัวนี้หน้าจากที่มันบวมเป่งขึ้นมาเลยนะคะ น่ากลัวมากเลยนะคะ ก็ทำให้มันลดลงแล้วพร้อมกับยาฉีดเนาะ ทีนี้มันเริ่มเราจะต้องมาหาวิธีทำให้ใบหน้าของเราเนี่ย มันกลับมา ดีจากที่มันบวมยุบลงไปนะคะ ก็ต้องเอามาตัวนี้มาใช้นะคะ ก็จะต้องใช้ตัวนี้นะคะ มันเป็น ทาริ้วรอยด้วยเนาะ แล้วก็ทำให้พวกริ้วรอยแล้วก็ลดอาการของการ เป็นการอาการผื่นแพ้นะคะ ก็ แต้มมันมานะคะ แต้มมันไปนิดๆ เท่าที่เราทำให้มันบางๆเนาะ เพราะว่าพออาการบวมปุ๊บ มันก็ทำให้เรา ผิวปริเลยนะคะ ผิวหนังกำพร้าปริ ลอกเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะ ช่วงนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบรอย จ้ำๆนะคะ จะพยายามไม่ออกแดดนะช่วงนี้นะ ถ้าจะออกแดดก็จะต้องใช้ครีมกันแดดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เตรียมไว้เลยนะคะ ถ้าไม่ออกแดดก็ใช้อยู่ดีนะคะ แล้วก็เอากันแดดมาใส่ลงไปเลยนะคะ กันแดดแบบไหนก็ได้ที่เราใช้แล้วนะคะ ที่เราเคยได้ใช้เนาะ เราก็เอามาใช้เลยค่ะ ถ้าท่านที่มีงบน้อยใช้กันแดดแบบซองที่อยู่ในเซเว่นนะคะ มีอย.ค่ะ เห็นไหมคะ จากพอเราก่อนจะใช้หลังใช้เป็นยังไงบ้างเนาะ มันก็จะแห้งไวนะ ต้องเกลี่ยมันเร็วๆหน่อยเนาะ เกลี่ยเบาๆไปเรื่อยๆ ค่อยๆกดๆก็ได้นะ เรียบแล้วค่ะ อย่าเพิ่งไปใช้อย่างอื่นมากนะคะ ใช้ที่เป็นตัวสมูทอีให้เข้ากับหน้าดีๆก่อนเนาะ แล้วเราค่อยจัด ให้หน้าเราโอเคขึ้นมาทีหลัง แป้งก็ยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ใช้แต่ครีมกันแดดเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่เราพลาดไปแพ้อาหารอย่างเงี้ย อย่างที่เราเป็นอยู่นะคะ ซันญ่าเป็นอยู่เนี่ย มันทำให้ เราต้องระลึกถึงว่า โอ้โห มันทำไมเกิดขึ้นได้รุนแรงขนาดนี้นะคะ จิตใจดีค่ะ ไม่ได้วิตกกังวลอะไร เพราะว่าเรามั่นใจว่า คุณหมอต้องแก้ไขให้เราได้ ก็เลยไปหาหมอ หลังจากที่กินยาแล้วมันไม่ผ่านนะคะ ยิ่งกินยิ่งบวม เข้าอาการโคม่าเลยค่ะ ตานี่มองไม่ได้มีชงมีชั้นเลยนะคะ เนรมิตหน้าของเราให้มันดูโอเคเลยนะคะ ทีนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ไม่มีแป้งนะคะ เพียงแต่เอามา กดให้เนื้อครีมมัน ดูเกลี่ยๆให้มันง่ายขึ้นกว่าใช้นิ้วหน่อยนึง สีน้ำตาลนะคะ วันนี้ก็จะใช้สีชมพูนะคะ กลีบบัวค่ะ วันนี้ก็จะใช้สีชมพูนะคะ กลีบบัวค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะได้แบบนี้มานะคะ แล้วเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ จากคนป่วยเริ่มจากอาการดีขึ้นแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วเรามาเจอกันใหม่ สงสัยอะไรเพื่อนใหม่นะคะ หรือว่าเพื่อนเก่า ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เราจะเอาคลิปที่ป่วยนั้นมาแปะให้ดูเนาะ หลายวันแล้วไม่ได้มาแต่งหน้าให้ทุกคนเห็นนะ จากอ่าวไทยชาแนล Comonbungalow เกาะพะงันค่ะ สมูทอีนะคะ ใช้สมูทอีตัวนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะ สมูทอี ถูกต้องแล้วนะคะ สมูทอีเนาะ บ๊ายบาย